แต่ทางนี้ส่วนหลายมันออกแต่เห็ดตะไคเด้ครับ เห็ดอย่างอื่นบ่ค่อยออก พู้นนะครับ ดอก กำลังบานงามๆครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบพ้อกับผมเบาเอฟเนาะครับมื้อนี้ผมกาจะพาพี่น้องเขามาเก็บเห็ดเนาะครับ มื้อนี้กาวันจันทร์ที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบสามครับ มาครับ เข้าป่ามาเลาะเก็บเห็ดนำกันเนาะครับ มาลุ้นมาชมนำกันเลยครับ มื้อวานยามมื้อแลงฝนตกเด้อครับ ตกแต่อยู่ในเมือง แต่ว่าอยู่ป่านี่บ่ตกครับ เบิ่งนี่ล่ะครับ ดินแห้งก็แห้งครับ ฝนตกบ่ทั่วฟ้า พุ่นครับ พอแล้วครับ เห็ดตะไคครับ ดอกแรกครับนี่ เห็ดตะไคขาวครับ ป่าเก่าป่าประจำเนาะครับ พูนครับพี่น้อง เลี้ยวไปเห็นบ่พุ่น อยู่ใต้อัน พุ่มไม้พุ่น อืม ดอกใหญ่อยู่เด้ครับนี่ นี่ครับดอกหนึ่งครับ ถ้าบ่เหลียวเบิ่งดีๆบ่เห็นเด้อครับในดอกนี้ พุ่นครับพ้ออีกแล้วครับ ป๊าดเห็ดตะไคดอกบักใหญ่เลยครับนี่ อืม เบิ่งแน่ล่ะครับ ดินแห้งๆเห็ดก็ออกเนาะครับนี่ แต่ทางนี้ส่วนหลายมันออกแต่เห็ดตะไคเด้ครับ เห็ดอย่างอื่นบ่ค่อยออก พู้นนะครับ ดอก กำลังบานงามๆครับนี่ หาเห็ดกว่าสิพ้อแต่ละดอกครับ ย่างจนสิล้าแล้วล่ะ <laughs> อ้าว พุ่นครับ พ้ออีกแล้วครับพุ่น เห็ดตะไคตัวนี้ครับ อืม ดอกแน่นๆเลยครับนี่ เบิ่งขาส่วนหนึ่งก็ บ่ได้อั่น บ่ได้ตัดเนาะครับ ดึงเอาเลย นี่ ปล่อยไว้ให้มันเป็นเชื้อเนาะครับ ดอกตูมครับนี่ ครับผมก็จะกลับแล้วเนาะครับ สิย่างออกไปหารถแล้วครับ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยพ้อเห็ดแล้วเนาะครับ นี่ครับสำหรับเห็ดเช้านี้ครับ ได้พอย่างตำป่นตำแจ่วอยู่ครับส่ำนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ถือว่าเห็ดบ่ทันได้ออกหลายเนาะครับ ก็ลุ้นอย่างเดียวก็คือว่าให้ฝนมันตกนะครับ แต่ว่ามื้อวานมันก็ตกอยู่เดะครับ อั่น ตกอยู่ในเมืองเนาะครับ แต่ว่าอยู่ในป่ามันบ่ตกครับ มื้อวานก็ตกมาสักพักหนึ่งอยู่ เช้านี้มาก็เลยมาเบิ่งเนาะครับ แห้งคือเก่าครับ แต่ว่าก็หาคือเก่าเนาะครับ คันได้มาแล้ว ครับจั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ ก็ถือว่าเห็ดบ่ทันได้ออกหลายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องแฟนเพจเนาะครับ เอฟ ชัยณรงค์ครับ ชื่อเดียวกันครับ ก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันแบบต่อเนื่องเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นคลิปเก็บเห็ด คลิปเฮ็ดอาหาร คลิปกินโชว์เนาะครับ ก็ฝากกดติดตาม แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ ครับผมก็ขอตัวกลับก่อนเนาะครับ มันก็เดะสายแล้วล่ะ แดดร้อนแล้ว เมื่อยแล้ว เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ